โอ้รอเนยไอติมจัง ในตู้เย็นนี้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ ไอติม นี่เหรอไอติม โอ้ยอยากทำไอติมกินเองบ้างเอ้ยทำไงดีเนี่ยมันเหลือไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยอยากกินไอติมจังอุ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยลองเทดูหน่อย เฮ้ย ที่ทำไอติมอเนกประสงค์เรามาทำไอติมกัน เรา ทำสักประมาณ3ไม้พอ ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแดงกัน ที่เหลือเราเอาไว้กินนี่น้ำแดงแล้วก็ใช้นี้ปิดลงไป นี่ปิดลงไป ปิดแบบเบาๆแล้วก็เราก็ต้องไปที่ตู้เย็น เปิดแล้วใช่ไหมลง แล้วก็หยิบไป เพราะว่าถ้าเราใส่อันนี้ก็ เราไปเก็บกินด้วยนี่ แล้วใส่ตรงนี้ โอเคผู้ชมครับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับค่อยมาดูไอติม EP 2 กันนะครับกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครอยากกินนะครับกดไลค์กดไลค์นะครับหัดทำเองนะครับไอติมเราใส่อะไรก็ได้นะครับเราเหมือนว่าเราจะทำไอติมนมอะไรต่างๆนะครับถ้าเราอยากทำก็หัดมาทำเองนะครับไม่ต้องซื้อให้เปลืองตังค์นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ผมขออนุญาตลากันก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับลาก่อนนะครับบ๊ายบายไอติม เฮ้ยโทรศัพท์ว่าอย่าไปอยู่ไก่ไอติมเหรอ มาอยู่ไก่ไอติมเลยก็เดี๋ยวผมปิด หวายหวายหวายไม่ได้เลยไม่ได้แล้วอยู่ไก่ไอติมเดี๋ยวมันตาย